เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนเธอ เมื่อคืนเธอนอนกับฉันจ้ะ ไฟ ไฟ
อ๋อมีพี่กู๊ดมาแล้ว ดูทำหน้า หนีหนี เอาอะไรลูก
เอาน้ำใส่แก้วให้หน่อย
น้ำชาเหรอ
อ่าเดี๋ยวเทให้เดี๋ยวเทให้ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นไม่เอาน้ำแข็งนะไม่เอา
โอเคมามามา
โหเขาเปลี่ยน ไอ้นี่เลย
มี
เป็นเหมือนคล้ายๆพลาสติก
โอ้หยิบกินเองด้วย
ไอ้นี่มันแตก
โอ้โห
ยังไม่ได้ใช้ ชอบไหม
ทำไมทำหน้างั้นอ่ะ ไม่อร่อยเหรอ อร่อยเปล่า เป็นก่อนเปลี่ยนใส่ถ้วยก่อน
ไม่อันนี้เป็นพลาสติก
อ๋อเป็นพลาสติกไม่แตก ชกเบ้าตาเบ้าตาเลยเบ้าตา เออเบ้าตาที่เบ้าตาอือเออนั่นแหละ รักใช่ไหมชกชกชก มันตกโต๊ะนะ
เธอเป็นตัวอะไรอ่ะ ฮะ เธอเธอเป็นตัวอะไร เพื่ออะไร
เดี๋ยวหัวทิ่มนะ
โอ้ทิ่มลงไปหม้อเลยนะ
จับขาไว้ซิ ไม่เอารถถังเหรอ เดี๋ยว อะไรอ่ะ เอาฮักอย่างเดียวที่ลูก เจอมาร์คไรเดอร์ด้วยเหรอ เอาสองตัวนะ นะเอาสองตัวนะมาจ่ายตังค์ เปลี่ยนใจไม่เอารถถังแล้วเอาอันนี้แทน ไม่ต้องเข้าไปหาพี่ข้างในหรอก รอรอมารอ รถอันนี้ไม่เอาลูกรถอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาครับมาถอยมาเร็วถอยมาเดี๋ยวพี่คิดตังค์ให้ ถือ ขอบคุณครับยัง ครับรอรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเขา เอาถุงไปด้วยสิ พอยัง
พอ
เออ